สวัสดีค่ะ มีรถสภาพพิเศษมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ Honda City 1.5S vtec Gear Auto ปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 5,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ Honda City 1.5S vtec Gear Auto ปี 2011 ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ คันนี้ น่าใช้ค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะ คนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สภาพดีน่าใช้ราคาไม่แพง ประวัติดีจัดเต็มได้อีกต่างหากนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ 1-2 วันทำการทราบผลค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เบนซินค่ะ VTEC ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถสภาพดีน่าใช้ราคาไม่แพงค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ แล้วจะติดใจนะคะคันนี้ สภาพดีจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ